มีหลายคนถามว่าเค้กกล้วยหอมนึ่งได้ไหม ใช้ไมโครเวฟได้ไหม ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันได้ไหม วันนี้เรามาลองทำทุกแบบกันเลย สูตรก็เหมือนเหมือนเดิมนะทุกคน หลักๆก็จะมีกล้วยหอม ข้าวโอ๊ต ไข่ไก่ แล้วก็เมล็ดเชีย นอกนั้นถ้าอยากจะใส่อะไรเพิ่มก็ใส่ได้เลย อย่างเช่นโยเกิร์ตหรือว่าเนยถั่วอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้โบมีงาขาวงาดำโบก็จะใส่ลงไปด้วยเนาะ เราก็ใส่ส่วนผสมลงไป แล้วก็ตีตีตีให้เข้ากันเนาะ วันนี้เราจะใช้เป็นสูตรเดียวกันหมดเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งเอาไปนึ่ง เอาไปเข้าไมโครเวฟ แล้วก็ไปอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะตีให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วย แล้วก็จะโรยงาขาวลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงาม ถ้วยแรกโบจะไปเข้าไมโครเวฟนะ ไฟประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ใช้เวลาประมาณ สอง นาที ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้เลยค่ะ หน้าขนมสีจะไม่เข้ม เนื้อขนมจะมีความแห้งๆ ไม่แฉะนะ ถ้วยที่สองโบจะไปนึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที หน้าของเขาก็จะมีความฟูๆ แล้วก็ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ สีออกมาแตกต่างกันมากค่ะ เค้กจะออกนุ่มๆฉ่ำๆ สุดท้ายหม้อทอดไร้น้ำมัน เนื้อเค้กจะมีสีเข้มแล้วก็แห้งกรอบ เนื้อจะไม่แฉะค่ะ